สวัสดีค่ะ Rhytamat นะคะ หรือว่าพิมฟ้าค่ะวันนี้อยู่ในช่วง My Beau นะคะ ฟ้าก็จะมาย้อมผมด้วยแบบครีมนะคะ ด้วยตัวเองครั้งแรกแบบครีมนะ เพราะว่าแต่ก่อนก็ย้อมด้วยตัวเองแบบโฟมมาตลอดเนาะ วันนี้ก็จะที่จะย้อมวันนี้ก็คือ Lolane Z-Cool Color Milk Red Velvet Frappe Red Velvet ติงถึงขนาดนี้ไม่ใช่ก็อยากย้อมผมสีม่วงพอดี ก็เลยซื้อสีนี้มา แต่ชื่อมันก็ตรงกันพอดี เขาบอกว่า อันเนี้ยเป็นเนื้อครีมสูตรน้ำนมใช้สะดวกเกลี่ยง่าย แล้วแบบกลิ่นก็ หอมดีนะ สุดมากๆจะไปเลยไหมว่า จะง่ายขนาดนี้ก็มาดูกัน ผมเดิมฟ้าจะเป็นแบบว่าย้อมสี น้ำตาลอ่อนๆมานะคะ ตอนนี้มันก็เนี่ยโคนดำมากแล้วนี่โคนดำมากแล้ว ก็ไม่ได้ย้อมผมมาสักประมาณ3 เดือนแล้วล่ะ ถึงแก่เวลาแล้วเนาะดูกันว่าในกล่องเนี่ยเขาจะให้อะไรมาบ้างนะคะ อย่างแรกที่ได้มาก็คือให้เป็นหลังจากสระผม ย้อมผมเสร็จหลังจากผมก็ให้ใช้ตัวนี้ อย่างที่สองที่หยิบได้ออกมานะคะ ก็เป็น Lolane Cream Developer ค่ะ เขาบอกว่าใช้ผสมกับครีมย้อมเปลี่ยนสีผม ให้บีบ ครีมสีในหลอดมาลงในนี้ ที่หยิบได้มาอีกก็คือ Lolane Z-Cool Color Milk ใช้สำหรับย้อมเปลี่ยนสีผม อันนี้จะเป็นครีมสีอยู่ในนี้นะคะ และที่หยิบออกมาได้อีกก็คือวิธีการทำนะคะ แบบไม่ได้แต่งหน้า แต่คือขอทาปากหน่อยแล้วกัน ถ้าปากรอด ก็นึกคิดว่าน่าจะรอด อันนี้ก็จะเป็นถุงมือให้นะคะ มีถุงมือให้ ก่อนอื่นเลยแล้วก็ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือเสร็จเรียบร้อย แล้วเราก็เปิดฝา อันนี้ก็คือเราต้องไปบีบลงในขวดนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องไปหามาเจาะก่อน อะไรมาเจาะตรงนี้ก่อน เจาะเรียบร้อยแล้วเราก็บีบลงไปเลยนะคะ หลังจากที่บีบครีมย้อมสีผมเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝาให้แน่นให้สนิท แล้วก็เขย่าแบบนี้ 60 ครั้ง ห้ามเขย่าแบบอย่างนี้ให้แบบอย่างนี้ ตอนนี้เราก็เขย่าจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะผมเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ หมุนฝาจุกออก แบบนี้ แล้วก็ชโลมลงไปบนผม เลย ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที ให้บีบ เนี่ยลงบนผม ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ใช้มือเกลี่ยเนื้อครีม ให้กระจายจนทั่วเส้นผมจนชุ่ม แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีมาทำกัน ลงครีมบนหัวหมดแล้ว แสบนิดๆเวลาฟ้าย้อมผมแบบครีมทีไรอ่ะย้อมที่ร้านเนี่ยนะเขาจะใช้แบบครีมใช่ไหมล่ะคะ จะแสบนี้ทุกครั้งเลยอ่ะก็ทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง แล้วก็มาดูกันค่ะ ผลลัพธ์ว่าจะเป็นยังไง ก็ครบ 30 นาทีแล้วค่ะ เดี๋ยวไปล้างออกก่อน ตอนนี้นะคะก็ได้ล้างผมแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็เป่าผมให้แห้งแล้วเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน โอ้จากที่เห็นนะสีติดดีกว่าที่คาดมากอะ จริงๆคือแบบโอ้ มันมีความม่วงแรงมากอะ รู้สึกชอบอะ คือสีติดดีจริงๆอะ แล้วกลิ่นก็ไม่เหม็นด้วยค่ะ มันจะ หอมๆหน่อย ถือว่าผลลัพธ์การย้อมแบบครีมครั้งแรกนี่ ประสบความสำเร็จมาก แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลองไปถ่ายแบบแสงข้างนอกดูนะคะว่าจะเป็นยังไง นี่ก็แบบโอ้แค่นี้ก็ แสงไฟธรรมดาก็แบบ